สำหรับวันนี้ผมจะพามาพูดคุย เกี่ยวกับสปอยเลอร์หลังคานะครับหมวกหรือแอโรแม็กนะครับแล้วแต่ คนจะเรียกนะครับ สำหรับเหตุผลในการติดตั้งสปอยเลอร์หลังคานะครับ ที่วันนี้เรามาคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับเหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือ ด้านราคานะครับถ้าติดตั้งสปอยเลอร์หลังคามาจากโรงงานก็จะราคา สามหมื่นสี่พัน บาทซึ่ง บางคนไม่จำเป็นต้องใช้นะครับหรือไม่หรือหรือไม่ได้ใช้งานนะครับก็จะทุ่นเงินไป สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ นะครับแต่ว่าถ้าจะติดตั้งทีหลังแล้วสั่งชุด ข้างบนแท้จากโรงงาน ในราคา สามหมื่นสี่พัน บาทไม่ได้นะฮะมันจะต้องราคาสูงสูงกว่านี้นะครับ เหตุผลข้อที่สองก็คือ ลักษณะงานนะครับที่ที่รถจะเอาไปใช้นะครับเช่นนะครับหน้างานไซต์งานนะครับ โรงรถนะครับ คันนี้นะครับที่เป็นสปอยเลอร์หลังคารุ่นใหม่นะครับ ที่ผมมามามาจอดตรงนี้ก็จะได้เห็นความแตกต่างนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเป็นโรงล้างรถอของคิงยนต์นะครับ สูงจากพื้นตรงนี้ครับจะอยู่ที่สี่เมตรสี่เมตรห้าสิบนะครับสี่เมตรห้าสิบนะครับ สำหรับ รถคันนี้นะครับรวมสปอยเลอร์หลังคานะครับ สูงจากพื้นดินจนถึงหมวกบนสุดนะครับอยู่ที่สามเมตรเก้าสิบ ซึ่งซึ่งไม่เกินกฎหมายขนส่งนะครับกฎหมายขนส่งก็คือจากพื้นดินไปถึงสูงสุดนะครับไม่เกินสี่เมตรแต่รถคันนี้คือสูงเมตร สูงสามเมตรเก้าสิบนะครับสูงสามเมตรเก้าสิบ ลักษณะงานไซต์งานลงจอดรถของเรานะครับจะต้องสูงสามเมตร เก้าสิบห้าถึงถึงถึงสี่เมตรนะครับรถคันนี้ถึงถึงจะผ่านถึงจะผ่านไปได้นะครับ แล้วก็มีอีกงานลักษณะหนึ่งที่เห็นรถหัวลากของอีซูซุ ติดตั้งสปอยเลอร์หลังคานะครับก็คือ เป็นรถที่เป็นรถพื้นเรียบลากตู้คอนเทนเนอร์นะครับถ้าไม่ใส่สปอยเลอร์หลังคานะครับ ก็ลมจะไปต้านต้านตรงตู้ ต้านตู้นะครับก็จะทำให้อ่ารถกินน้ำมันนะครับพอใส่สปอยเลอร์หลังคาจะทำให้ลู่ลมแล้วรถจะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับเป็นลักษณะที่สามนะครับก็คืออ่า ตามความชอบนะครับถ้าใครที่ไม่ชอบใส่สปอยเลอร์หลังคานะครับก็จะไปแต่งหัวเลยนะครับแต่งหัวก็คือใส่ค่อมหลังคาเต็ม แต่งไฟใส่ตุ๊กตามิชลินนะครับใส่สปอตไลท์อย่างนี้นะครับก็จะเห็นบนท้องถนนนะครับ ก็มีมีเยอะอยู่นะครับที่ที่ที่ไปแต่งหัวนะครับบนท้องถนนที่วิ่งสวนกันไปสวนกันมาที่เราเห็นอยู่อยู่บนท้องถนนนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรถหัวลากนะครับก็ อาจจะเป็น guideline ในการตัดสินใจนะครับ